คู่สองรายการครับมวยมันวันศุกร์อ่ะสวัสดีน้องใจแนะนำตัวคนทั้งบ้านหน่อย
เสือภูเขาบางมัดคลองตันครับ
เจอคู่ปรับเก่าดิวันนั้นแพ้ลูกไหนเข้ามา
ครับผม รวมยกห้าครับ
ล้มยกห้าเลยไปเลย
ครับ
วันนี้พิกัดเดิมไหม
พิกัดเดิม
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เหยียบแต่ช่างเมื่อเช้าเกินไปหน่อย
ร้อยยี่สิบหกจุดสามครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุย
ครับผม
รถใช้เวลาสักเกือบเกือบชั่วโมงนะเกือบเกือบนะ
ใช่
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมจักรยานนะ
เขาบอกคาปิเตอร์นะผู้ปั๊มผู้ซ้อมเยอะเลยดิ
ครับผม ครับมีชายชายแล้วก็ชานชัยครับ
อ๋อใช่ใช่เขามาช่วย
ครับผม
นี่คนชกสามยกนะเมื่อก่อนเขาดารามวยไทยเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเราซ้อมมากี่วันไปเสร็จ
ก็ อาทิตย์สองอาทิตย์กว่าเกือบเดือน
สองอาทิตย์นะฮะเอาเราสูงเท่าไหร่สูง
ร้อยหกสิบครับ
น้ำน้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบโล
อายุปีนี้
สิบแปดครับ
ล่าสุดเสมอแพ้เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นไงผลงาน
ก็ ไม่ได้ชกไหนเลย
ไม่ได้เช็คเลยอ่ะสามไฟต์เป็นไงผลงานแพ้ชนะกี่ไฟต์
แพ้ แพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับแล้วก็แพ้
ก็พอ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 ดูได้นะครับเอาเราเป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัด
ใช่
แล้วคู่ต่อสู้เหมือนกันไหม
เหมือนกันนะ
คล้ายๆกันเอาเราลูกหลานจังหวัดไหน
กำแพงเพชรครับ
อ่ะฝากคนกำแพงเพชรหน่อย
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสู้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายไปกินน้ำ